เห็นเห็นคนถามบ่อยนะ ว่าใบไม้มันทนไหม ไอ้จริงๆมันไม่ทนหรอกแต่ว่ากังหันลมมันเป็นในโครงสร้างหลบพายุอัตโนมัตินะครับผม เมื่อมีพายุรุนแรงมันก็จะเอียงหน้าหลบของมันเองนะลม สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเป็นแบบไหนประมาณนี้นะ นี่กังหันนะครับผม นี่หัวนี่หางมัน มันก็หมุนทำงานปกตินี่แหละแต่ถ้ามันมีพายุนี่ หน้ามันเนี่ยนะจะเอียงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับผม เอียงแล้วหางมันก็จะยกขึ้นอย่างเงี้ย ความรุนแรงในการหมุนนะมันก็จะลดลงแต่มันมันก็หมุนนะไม่ใช่มันหยุดนะมันก็หมุนนะหางมันก็ยกขึ้นอย่างเงี้ย ซัดไปซัดมาอย่างเงี้ยเขาโต้กันกับพายุอย่างเงี้ยบึ้มบั้มบึ้มบั้ม มีอย่างเดียวที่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 ช่างจะเน้น ถ้าช่างเขียนคู่มือให้ลูกค้าทุกคนทำเสาให้มันนิ่งๆครับผม อย่าให้อย่าให้มันสะเทือนเลย ตอนมันหักหลบ แรงเครียดมันจะไปอยู่ที่ใบพัดนะครับสลับไปสลับมา ถ้าเราทำเสาหลวมๆนี่เหมือนเราเขย่าเขย่ามัน ซัดไปซัดมาเวียง พังหมดครับผม มีอย่างเดียวแค่แค่ให้เสานิ่ง ทำเสาให้นิ่งที่สุดนะ อีกรอบนะครับผม ใบไม้มันทนไหมมันทนนะครับผม สามปีนี่ปีปีที่สี่นะครับผม ไปเอียงหน้าหลมมันเองอ่าหลังจากลมไปแล้วมันก็ออกมา กลับไปกลับมานี่ซัดไปซัดมาเวียงไปเวียงมาอย่างนี้แหละถ้าพายุนะสำหรับฝนวันฝนฟ้าคะนองนะครับผม ถามว่าทนไหม ช่างก็ทำขายอย่างนี้นะถ้ามันไม่ทนเนี่ยปวดหัวแล้ว นะครับผมขอบคุณครับ